เดี๋ยวมาพูดประเด็นที่ท่านถามดีกว่านะครับ กรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปวิสามัญคน เสียสติคลุ้มคลั่งและถือขวาน ไปไล่ทำร้ายหมอพยาบาลแล้วก็ คนอื่นนะครับ บางคนก็ บอกว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุ บางคนก็ ชมส่วนใหญ่จะชื่นชมว่าตำรวจทำถูกต้องแล้วนะครับ ผมว่าสภาพสังคมเวลานี้เนี่ย เขาเบื่อหน่ายกับพวกที่บ้ายา พวกคลุ้มคลั่งพวกสติไม่ดีและถืออาวุธมา อาละวาด มาอาละวาดไล่ทำร้ายคนอื่นนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็ต้องทำตามหน้าที่นะครับ กรณีนี้เนี่ยเป็นคนไข้ ไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับ เขา ไปเหตุเกิดที่ชั้นสี่นะครับ ก็เอาขวาน เอาขวานเลยนะครับ ขวานดับเพลิงอันใหญ่มากนะครับ ไปทำร้ายหมอพยาบาลแล้วก็ คนไข้ หมอพยาบาลเนี่ย น่าสงสารมากนะครับ กรณี ไอ้พวกบ้ายาตำรวจเอาไม้งามไปค้ำจับได้ กฎกระทรวงสาธารณสุขก็ดันบอกว่า มียาบ้าไม่เกินหนึ่งเม็ดตอนไปจับได้มันก็ไม่มียาบ้าในตัวแม้แต่เม็ดมันก็บอกสมัครใจเข้ารับการบำบัดจะดำเนินคดีมันก็ไม่ได้ เพราะกฎกระทรวงกำหนดเขาไว้อย่างนั้นว่าให้ถือเป็นผู้เสพเพราะถือเป็นผู้เสพเขาก็จำเป็นต้องเอาไปส่งหมอ โรงพยาบาลแห่งหนึ่งมันก็จะรับได้กี่คนเองนะครับ พอไปส่งตอนตำรวจไปส่งมันก็จับมัดอกแอ่นไปอะไรไปนะครับ ถ้าเป็นหมอนั่นก็ให้ยาระงับประสาทก่อนแล้วให้ตำรวจรอจนยาระงับประสาทมันออกฤทธิ์แล้ว นะฮะ ก็จับมัดกันอะไรกันมันลำบากหมอพยาบาลครับ ลำบากหมอพยาบาลครับ ผมว่ามันต้องมีสถานที่กักกันพิเศษเลย อย่างที่ผมบอกนะ ไอ้พวกบ้ายาขนาดคลุ้มคลั่งถืออาวุธไล่ทำร้ายคนอื่นเนี่ย เอาจับไปอยู่เรือนจำพิเศษเลย ท่านจะถือเป็นผู้ป่วยก็ได้นะครับมันจะได้ออกจากสังคมออกจากหมู่บ้านออกจากชุมชนนั้น นะครับนี่เป็นหมอพยาบาลยังจะต้องมาระวังไอ้พวกบ้านี้ทำร้ายร่างกายอีกตำรวจไปนะโดยส่วนตัวผมชื่นชม เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ตัดสินใจเด็ดขาดนะครับ ที่ตัดสินใจเด็ดขาดนะครับ ตอนนี้การที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะกระทำอย่างนั้นได้เนี่ย เป็นได้สองกรณี กรณีที่หนึ่ง เป็นการป้องกัน ชีวิตของตนเองนะครับป้องกันชีวิตของตนเองที่อันตรายถึงแก่ชีวิตและไม่สามารถหลีกหนีได้พ้น เช่นเข้าไปให้มันวางขวานมันก็ถือขวาน เงื้อขวานเข้ามาจะใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจถามว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทำไมไม่วิ่งหนีล่ะ นะครับทั้งทั้งที่สามารถหนีได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจมีหน้าที่จะต้องทำการระงับยับยั้งเหตุและเข้าไปทำการจับกุม นะครับ แต่ตำรวจจะไปวิ่งหนีและจะไปพึ่งใครได้ล่ะนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเข้าไปเอาขวานตั้งท่าจะฟันนะครับ ตำรวจก็ต้องใช้ข้าวหลาม ยิงป้องกันตัวปักเข้าไป ส่วนมันจะเป็นจะตายหรือมันทรุดไปอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพื่อระงับยับยั้งเหตุพอสมควรแก่เหตุนะครับพอสมควรแก่เหตุแต่ถ้าเขายิงไปนัดเดียวปึ้งแล้วมันเสียชีวิต คนร้ายถึงแก่ความตายตุยไปนะครับอันนั้นมันพอสมควรแก่เหตุ หรืออีกอันหนึ่งระงับยับยั้งภัยอันตรายที่จะถึงแก่ชีวิต ของผู้อื่นเช่นมันเงื้อขวานจะฟันชาวบ้านเขาเงี้ยตำรวจหยุดนะครับก็ ปักเข้าไปนะ เสียชีวิตอันนี้พอสมควรแก่เหตุครับ พอสมควรแก่เหตุท่านอย่ามาว่าตำรวจเลยนะครับท่านอย่ามาว่าตำรวจเลยนะครับ อันนี้ผมชื่นชม ปืนไฟฟ้ามันมีให้ที่ไหนเล่า รัฐบาลซื้อให้เยอะๆสิ สองแสนสามหมื่นกระบอกเลยแต่ละกระบอกก็มี มีลูกกระสุนสักหกนัดนะครับ มันจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อกระบอกตั้งหกเจ็ดหมื่น นะครับ หกร้อยใบใบเทาอย่างนั้น มันไม่มีนะฮะ แล้ว มึงเสือกบ้าคว้าขวานมาถ้ามึงบ้าลำใช้หมัดใช้มืออย่างนี้ก็ว่าไปอย่างนะครับ ไม่เอาครับเป็นผมเนี่ยผมใช้ข้าวหลามตุยเลยนะครับ ไม่ได้ครับและผมว่า ชาวบ้านที่อยู่ในโรงพยาบาลคุณหมอพยาบาลเขายกมือสาธุด้วยเออ ไปผุดไปเกิดใหม่นะ นะครับไม่เอาแล้วครับจะปืนไฟฟ้ามึงเสือกบ้าทำไมแล้ว ญาติพี่น้องใครบ้าก็จับมัดไป ไป ขอหาหมอโรงพยาบาลบ้ารักษากันไป ไอ้ห่าบ้าแล้วไปฆ่าคนอื่นทำร้ายคนอื่นอย่างนี้เออแม่นตายตายไปเถอะ นะครับ ไม่ได้ไอ้ปืนไฟฟ้าน่ะ ไอ้หนังสติ๊กก็ดีนะแต่เดี๋ยวก็จะหาหนังสติ๊กมันนัดเดียวมันไม่ตุยอย่างผมเนี่ยนะ ผมจะใช้กระสุนยาง ผมนะผมก็เคยแนะนำนะครับ กระสุนยางลูกซองห้านัดนะครับ ใครบ้าบ้านไหนบ้าอาละวาด ถือดาบสองมือมีแรงงานต่างด้าวคนถือดาบสองมือควงเงี้ย กระสุนยางครับกระสุนยางกระสุนยางเนี่ยเราจะเอาแรงหรือเอาเบาก็ได้เอาแรงก็ใช้กระสุนแบบกระสุนมาตรฐานลูกซองขนาดสิบสองทั่วไปเอาเม็ดตะกั่วออกใส่กระสุนยางเข้าไปนะครับ ปุ๊ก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 ห้านัดสุด นะครับแล้วเข้าไปจับมัดนะครับมันถืออยู่นี่ก็ยิงมือเนี่ยป้องเข้าไปกระเด็นไปนะครับ มันไม่ได้ไม่ต้องไปดีกับไอ้พวกเหี้ยๆนี้หรอก นะครับ ไม่เอาอันตรายตำรวจ ตุยไปหลายคนแล้วนะ ไประงับยับยั้งเหตุอย่างเงี้ยนะครับมันฟันหัวแบะเลยนะครับแทงเอาเสียชีวิตนะครับ ไม่ได้ถ้าอาวุธที่คุณถืออยู่มันสามารถทำอันตรายแก่ชีวิตเราได้เนี่ย ต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดบางทีตำรวจที่สุโขทัยตำรวจโดนแทง เจ็บสาหัสไปสองคนยังไม่กล้าใช้อาวุธเลยนะครับ บอกน้องๆที่เป็นตำรวจใหม่นะตัดสินใจไปเถอะนะครับ เราทำหน้าที่นะครับทำหน้าที่นะครับทำหน้าที่เรานะครับ แล้วถ้าจำเป็นจะต้อง ใช้กระสุนเนี่ย ขนาดเก้ามม น้องอย่าไปเล็งหัวนะถ้ามันใกล้ๆอ่ะให้เล็งช่องท้อง ให้เล็งช่องท้อง นะครับช่องท้องความเร็วกระสุนพัน พันกว่าฟุตต่อวินาทีมันจะเกิด ปฏิกิริยาช็อค shock wave ปึ๊บแล้วก็จะฟุบนะครับเราก็จะเข้าทำการควบคุมตัวได้ แล้วก็รีบทำการรักษาพยาบาลไอ้ผู้ป่วยคนนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดมันไปฟันหมอตุยไปคนหนึ่งแล้วมันคุ้มค่ากันไหมอ่ะคุณภาพของหมอของพยาบาล ซึ่งเขาจะช่วยชีวิตคนได้อีกเป็นพันๆคนเป็นหมื่นคน กับไอ้ชีวิต เองซึ่งมันทำอย่างนี้มันไม่ได้ น้องๆที่เป็นตำรวจฟังอยู่นะครับตัดสินใจให้เด็ดขาดครับ ตัดสินใจให้เด็ดขาดนะครับ เอาตัวรอด ต้องเอาตัวรอดก่อนนะอย่ายศขึ้นไปเจ็ดชั้นยศเลยนะครับ ยิ่งผมด้วยเนี่ยผมถือหลักว่าติดคุกดีกว่าตายเสียเงินดีกว่าติดคุก แต่ถ้ามันแค่ถือไม้อาละวาดฟาดเตียงฟาดโต๊ะฟาดเครื่องมือแพทย์แล้วเราไปใช้ ข้าวหลามยิงมันตุยไอ้อย่างนี้เกินกว่าเหตุ นะครับแต่ถ้ามันถือขวานจะไป ฆ่าคนโน้นคนนี้แล้วเนี่ย อันนี้ต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดนะลูก ยิงเข้าขาเนี่ยถ้าไปโดนเส้นเลือดดำใหญ่เนี่ยตรงโคนขาลงไปมันมีเส้นเลือดดำเส้นเลือดแดงใหญ่สองข้างไปโดนเส้นเลือดแดงมันก็เสียชีวิตแล้วครับ นะครับ ต้องรู้สรีระร่างกายคนนะครับ ท่านคิดเหรือว่าตำรวจมันจะยิงแม่นขนาดนั้นนะ นะครับ มันไม่ได้ตั้งใจไปเล็งยิงเขานะมันตกกระจายนะครับมันป้องกันชีวิตตัวมันเองแล้วก็ชาวบ้านนะครับ หนูทำถูกแล้วลูกนะครับทำถูกแล้วทำต่อไปเถอะนะครับ ก็เสียใจกับ ญาติของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ ไม่มีใครเขาอยากให้มันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้น แต่ว่า ลูกหลานท่านไปก่อเหตุนะครับไปก่อเหตุ เขาก็ต้องระงับยับยั้งเอาผมยกตัวอย่างประเทศที่เจริญที่สุดนะคือสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกานะครับ มีคลิปวิดีโอนะครับสุภาพสตรีท่านหนึ่งนะครับ อาละวาดในบ้าน ถือกรรไกรฮะเป็นกรรไกรที่ใช้ตัดผ้าครับถือกรรไกรนะครับ ถือกรรไกร ก็เขาก็เลยแจ้งตำรวจให้ไประงับยับยั้งเหตุ พอตำรวจไปถึงตำรวจก็สั่งให้ทิ้งกรรไกรนะครับ พอไม่ทิ้งกรรไกรเนี่ยนะครับ ก็วิ่งเข้าใส่ตำรวจนะครับวิ่งเข้าใส่ด้วยความโมโหถ้าเป็นผมผมยังไม่ยิงหรอกครับ เพราะคง วิ่งเข้ามาด้วยความโมโหที่ตำรวจมา ตำรวจแทนที่จะถอยออกมาก่อนนะครับถอยตั้งหลักก่อนนะครับ แล้วผู้หญิงเนี่ยมันเตะลวกขาหรือว่าแย่งกรรไกรมันก็ง่ายนิดเดียว แต่ตำรวจที่สหรัฐอเมริกายิงถึงห้านัดครับปัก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 ผู้หญิงนั้นตุยเลย นะครับ กฎหมายเขาให้อำนาจอย่างนั้นเลยนะครับ กรณีที่ถืออาวุธอยู่ในมือแล้วตำรวจสั่งให้ทิ้งไม่วางนะครับ และมัน ขนาดเก้ามมเนี่ยโดนไปห้านัดสุดเนี่ยเขายังปล่อยสุนัข สุนัขสงครามออกไปกัดผู้หญิงนั่นอีกนะครับ เพื่อให้ทิ้งกรรไกรนะฮะเขาก็เซฟชีวิตเจ้าหน้าที่เขา ไม่ต้องไปไม้ค้ำแล้วครับไอ้พวกบ้าเนี่ยนะครับ แจกกระสุนยางไปเถอะครับท่านผบ.ตร.นะครับ แจกกระสุนยางไป ปึ๊กปึ๊กปึ๊กยิงให้อาวุธหลุดจากมือไปนะครับ กระสุนยางแรงๆหน่อยลูกซองห้านัดไปนะครับ ลูกซองห้านัดส่วนไอ้ไม้ค้ำไม้ง่ามอะไรนี่มันมีไม่กี่ประเทศครับที่ใช้บ้านเรามันซอฟๆอย่างนี้ไงนะครับกลัวว่าทำเกินกว่าเหตุนะครับ ไอ้กรณีที่ มีผู้ต้องหาคนหนึ่งนะครับที่อยุธยา ใช้มีดไล่แทงคนอื่นนะครับตำรวจเข้าไปจะจับกลุ่มก็ไล่แทงตำรวจเข้าไปยันสถานีตำรวจเลย แล้ว ไอ้ตำรวจนั้นก็เลยต้องใช้ข้าวหลามยิงป้องกันตัว จนผู้ต้องหาถึงแก่ชีวิตปรากฏว่าศาลชั้นต้นลงโทษ ตำรวจ นะครับจำคุก ตกยี่สิบปีเลยนะครับ ศาลอุทธรณ์พิพากษาตามศาลชั้นต้น เออไอ้ห่า อย่างนี้ก็ชิบหายแล้ว ศาลท่านใช้ดุลพินิจของท่านยังไงผมก็ไม่รู้นะครับ มองว่าทำไมตำรวจไม่หลบหนี เวลาสู้คดีก็ต้องบอกศาลศาลเองก็ไม่มีประสบการณ์ชีวิตครับจบกฎหมายมาเรียนเก่งท่านก็ไปเป็นศาลดีว่าศาลอาญาท่านเป็นผู้ใหญ่ท่านบอกว่า ตำรวจทำ พอสมควรแก่เหตุแล้วพิพากษายกฟ้อง โอ้โหเป็นเรื่องที่เสียขวัญกำลังใจตำรวจมากเลย นะครับ ถ้าจะทำอย่างนั้นก็ได้ คือเวลามีเหตุแล้วเนี่ยเขาบอกไอ้นี่ถือมีดไล่ทำร้ายชาวบ้าน ไอ้ตำรวจมันก็จะแกล้งไปช้าๆสิ ไปให้ช้าให้เกิดเหตุมีใครตุยไปก่อน นะครับ ชาวบ้านเนี่ยช่วยกัน ชาวบ้านช่วยกันครับ ด้ามจอบเนี่ยไปซื้อร้านขายวัสดุก่อสร้างครับไม่ต้องไปเหลาไม้กระบงกระบองครับ ด้ามจอบเนี่ยซื้อไว้บ้านละด้ามไว้บ้านละด้ามนะครับ มีอะไรก็อย่าไปเอาไม้เนื้ออ่อนนะครับไม้เนื้อแข็งมีอะไรก็ช่วยกันคนละไม้ละมือมันถึงยุคที่ชาวบ้านจะต้องจับอาวุธมาต่อสู้ป้องกันชีวิตและทรัพย์สินตัวเองแล้วเหรอ นะครับ ถ้ารัฐบาลเห็นว่าตำรวจนี่ควรจะนั่นก็สองแสนสามหมื่นคนซื้อมาเลยครับงบประมาณเนี่ย หยุดซ่อมถนนไปสักเส้นหนึ่งครับเอามาซื้อปืนไฟฟ้านี่ แจกตำรวจไปให้ครบทุกคนเลย นะครับครบทุกคนกระสุนสักคนละหกนัดก็ได้นะครับ พกติดเป็นเครื่องแบบเลยเออก็จะมาตรฐานสากลขึ้น ไอ้กรณีอย่างนี้ไปโรงพยาบาลก็ มีอาละวาด มันไม่มีอุปกรณ์นะสิ มันไม่มีอุปกรณ์ นะครับสายตรวจอะ สายตรวจมันไม่มี ดีนะครับผมก็เห็นด้วยนะครับซื้อปืนไฟฟ้าแจกเจ้าหน้าที่ทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นอส ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ กู้ภัย ไอ้ผมว่ากู้ภัยมันชอบไปถึงก่อนนะ แจกกู้ภัยไปบ้างก็ได้ <laughs> เขาก็กลัวไปก่อเหตุครับเดี๋ยวไปจับคนเรียกค่าไถ่เข้านะฮะ ปืนไฟฟ้ายังเป็น ของผิดกฎหมายอยู่นะครับบ้านเรา เสื้อเกราะก็ผิดกฎหมายเออข้าวหลามข้าวหลามเออพูด ผิดไปหลายอันแล้วเดี๋ยวมันบล็อกผมอีกนะครับ เพิ่งจะมาเปิดได้ไม่กี่วันฮะข้าวหลามไฟฟ้าเออ เบื่อกับมึงจริงๆเลยอีติ๊กเอ้ย นะครับ พูด ผมก็ต้องพูดใบแดงใบเทาข้าวหลามนะครับ ยิงก็พ่นนะเอออีติ๊กมึงนี่มากเรื่องนะครับ